สัปดาห์นี้ที่ POP TV ป๊อปกรีดอังคารที่ ยี่สิบหก รวมกินให้สุดเสียงไปกับกิจกรรมดีๆที่หนุ่มๆ เอ บี Normal ได้ชวนเหล่าผู้โชคดีไปร่วมทำบุญกันที่สถานสงเคราะห์คนชรา เฉลิมราชกุมารี หลวงพ่อเปิ่นอุปถัมภ์ใน Pop กรีดโปรเจกต์ หก เอ บี Normal ชวนน้องทำดี
ไม่เคยพบกัน
Ladies and gentlemen,
POP Cinema พุธที่ ยี่สิบเจ็ด ตามติดเบื้องหลังการทำงานและบทสัมภาษณ์ของเหล่านักแสดง จากมหากาพย์ภาพยนตร์ ภาคต่อสุดยิ่งใหญ่ The Hunger Games Catching Fire Asian Society ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ส่งท้ายปีอย่างอบอุ่นกับกิจกรรมแฟนมิทติ้งสุด Exclusive ของ เจ็ด หนุ่ม บี ทู บี ศิลปินพิเศษประจำเดือนในงาน บี ทู บี Year End Party with Melody in Bangkok สองพันสิบสาม และร่วมเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ไทยเกาหลีในงาน Thailand Korea Friendship Festival สองพันสิบสาม Youth the Key to the Future พร้อมสนุกกับ showcase ของหนุ่มเสียงดีอย่างโจซองโม และ ห้า หนุ่มวง The Boss สดใน So POP Network Show อังคารที่ สิบหก พบกับหนุ่มๆ Sixty Mile ที่กลับมาอีกครั้งกับซิงเกิลช้าๆทางใจกับหากฉันตาย พุธที่ สิบเจ็ด เปิดสตูดิโอต้อนรับ ห้า หนุ่มมัมมี่แดดดี้ที่หอบหนึ่งงานใหม่มาแนะนำกับได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
ได้รักเธอก็พอ
พฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด พบกับศิลปินดูโอ ต้องและเจนนี่ ที่มาร่วมพูดคุยพร้อมโชว์สดๆกับหนึ่งงานล่าสุดของพวกเขา อวกาศ
ฉันและเธอ